นอกจากรูปแบบตัวอักษรที่มีความหลากหลาย ทั้งในภาษาไทยและภาษาอังกฤษ การสร้างแบบอักษรยังมีความแตกต่างในเรื่องลักษณะเฉพาะด้วยทำให้มีลักษณะเฉพาะของตัวอักษรที่เปลี่ยนแปลงไป หรือเรียกว่า บุคลิกของตัวอักษร บุคลิกของตัวอักษร หรือ character อธิบายง่ายๆ คือ ลักษณะของตัวอักษรที่เป็นอยู่ในขณะนั้น แบ่งเป็น2กลุ่มได้แก่ กลุ่มที่พบเห็นโดยทั่วไป และกลุ่มพิเศษ กลุ่มที่ 1 เป็นกลุ่มที่พบเห็นโดยทั่วไป ได้แก่ 1. Normal หรือ regular คือตัวอักษรแบบตัวปกติ 2. Italic คือตัวอักษรแบบตัวเอียง 3. Bold คือตัวอักษรแบบตัวหนา 4. Bold Italic คือตัวอักษรแบบตัวหนาและเอียงปกติ การใช้บุคลิกของตัวอักษรขึ้นอยู่กับลักษณะของงาน เช่น เมื่อเราต้องการเน้นข้อความที่สำคัญ เราอาจจะใช้ตัวอักษรลักษณะ bold ที่เป็นตัวหนา หรือ italic ที่เป็นตัวเอียง เพื่อให้เกิดความสะดุดตานั่นเองค่ะ กลุ่มที่ 2 กลุ่มพิเศษ จะพบเห็นได้กับรูปแบบตัวอักษรบางชนิดเท่านั้น ได้แก่ 1. Extra หรือ Black คือตัวอักษรแบบตัวหนาพิเศษ 2. Light คือตัวอักษรที่มีลักษณะบางเป็นพิเศษ 3. Extended คือตัวอักษรที่มีลักษณะกว้างเป็นพิเศษ 4. Narrow หรือ Condensed คือตัวอักษรที่มีลักษณะแคบเป็นพิเศษ 5. Outline คือตัวอักษรที่มีลักษณะเป็นกรอบเส้นรอบนอก 6. All caps คือตัวอักษรที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด บุคลิกของตัวอักษรในกลุ่มนี้จะใช้ในการออกแบบหัวเรื่อง หรือใจความสำคัญต่างๆ เป็นหลักค่ะ